สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 5 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2557 ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม 37 นาที วันนี้ขอพูดไปเลยนะครับ ช่วงนี้เห็นใครหลายๆคนนะครับ ขึ้นมาอัพวิดีโอกันเกี่ยวกับเครื่องใช้ตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า วันนี้ก็เลยมาแนะนำมากในราคา จะเอาสินค้าในราคาที่สามารถหาซื้อในกันได้ในท้องตลาดไม่แพงเริ่มงั้นเรามาเริ่มกันเลยเริ่มจาก ผลิตภัณฑ์สระผมละกันเนาะเป็นตัวนี้นะครับเป็นของ Sunsilk ตัวนี้เป็น Sunsilk สูตร Sunsilk Strong and Long Shampoo เกี่ยวกับบำรุง เพื่อดูแลการผมยาวโดยเฉพาะ ตัวนี้ผมสั้นใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Pantene Pro V Pantene Pro V สูตร Total Damage Care ใช้ได้แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ถือว่าใช้ดี แต่ถามว่าใช้หมดแล้วจะซื้อต่อไหมก็ไม่ครับ เพราะว่ามันไม่มีจำเป็นอะไร เพราะว่าส่วนใหญ่ผมเนี่ยยาสระผมเป็นบางยี่ห้อก็คืออย่างถ้าไม่ใช่เป็นพวกClear Men อะไรนะ ของ Clinique for Men หรืออะไรสักอย่างเนี้ยครับ แล้วก็ของ Head and Shoulder ก็จะไม่เหมาะกับผู้ชายเท่าไหร่แต่ใช้ครับราคาถูกหาซื้อได้ แล้วก็ไม่มีปัญหากับหนังศีรษะไม่ให้เกิดเชื้อราต่อมาเลยเป็นครีมอาบน้ำโชกุมุสึโมโนกาตาริอันนี้เป็นสูตรส้มครับ มีหลายสูตรเหมือนกัน ตัวนี้ก็ใช้มานานมากแล้ว มีกลิ่นหอมแล้วก็เวลาอาบไม่ค่อยมี ทำให้ผิวลื่นเท่าไหร่แต่ก็คือรู้สึกสะอาดไม่ได้มองว่าครีมอาบน้ำครับทุกตัวจะสะอาดหมดแต่ว่าตัวของโชกุมุสึเนี่ยจะไม่ค่อย รู้สึกว่าผิวลื่นมาก แต่ก็ สะอาด อย่าลืมนะคะว่าพวกนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้อยู่กับร่างกายเรานานมาก คือแค่ช่วงนาที2นาทีก็ไปแล้วเราต้องล้างออกนะครับ เพราะเป็นครีมอาบน้ำเป็นสบู่ แล้วก็มาที่นี่เลย ครีมทาผิวบ้างนะครับ มีอยู่3ตัว4ตัว อย่างแรกก็เป็นของ Skin Food ตัวนี้มีคนซื้อมาให้จากเกาหลีนะครับ Skin Food ตัวนี้เป็นSkin Food Peach Sake Sun Lotion SPF 32 PA บวกบวกตัวนี้มีลักษณะ ข้นแล้วก็รู้สึกถ้าใช้กับผิวหน้าแล้วเนี่ย จะเยิ้มนิดหนึ่งแต่ว่าเหมาะกับช่วงฤดูหนาวมากกว่าเพราะว่าผิวหลังเนี่ย จะเป็น คุณภาพอะไรจะขึ้นอยู่กับตามฤดูกาลถ้าเป็นช่วง ฤดูหนาวในผิวจะแห้งและแห้งมาก จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์เนื้อครีมทุกอย่างเนี่ยจะดีมากกับหน้าหลังนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนเนี่ยผิวจะมันและมันมาก ก็จะเป็นพวกเซรั่มพวกนี้จะดีกว่า เซรั่มถ้าแนะนำก็จะเป็นนีเวียตัวนี้ครับ ตัวนี้ใช้มาหลาย เรียกอะไรหลายหลอดและหลายกระปุกแล้วนะครับ เป็นนีเวีย Body UV Whitening Serum ตัวนี้ก็ SPF 25 PA บวกบวกครับ ใช้ดีและดีมาก เขาได้มาโฆษณาว่า ผิวจะกระจ่างใสใน 14 วัน จริงไหมจริง ผิวจะดูขาวขึ้นภายใน 14 วัน เห็นได้ชัดเลยตัวนี้ เลิศมาก หมดแล้วซื้อหลายหลอดแล้วด้วยใช้ดี ยกนิ้วให้ดีมากครับ แล้วก็มีตัวนี้เหมือนกันเป็น Nivea Body Lotion UV Whitening Extra Cream Repair 4 อะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้สำหรับ ผิวคล้ำเสียง่ายมากจากแสงแดดก็คือเหมาะตัวนี้ก็ใช้ช่วงหน้าหนาวครับเป็นเนื้อครีม มันจะไม่ทำให้ผิวแห้งมากแล้วก็ไม่มันมาก เหมาะกับหลังแต่ว่าหลังจะไม่ใช้หน้าร้อนนะครับ พวกผลิตภัณฑ์นี้คืออย่างบอกว่าเป็นคนเหงื่อออกง่ายคือใช้แล้วจะเยิ้มได้ง่ายมาก ตัวนี้ขอแนะนำราคาไม่แพงครับที่ซื้อขนาดเล็กเพราะว่ามันประหยัดแล้วก็ มันไม่ค่อยได้ใช้แต่ซื้อมาเยอะเหมือนกันตุนมาเยอะมากแต่ก็ใช้หมดไปหลายกระปุกแล้ว แล้วก็มาช่วงสูตรกลางคืนแต่ของหลังเนี่ยจะติดใจจะเป็นอันนี้มากกว่าเป็นเภสัช Body Whitening Lotion สูตรผสมคอลลาเจน มีคอลลาเจนแล้วก็วิตามิน B3 แล้วก็ Double UV Filter คือมีสารป้องกันจากมีป้องช่วยปกป้องผิวจากรังสี UVA และ UVB ต้องรีบนิดนึง ช่วงนี้ลิ้นพันเลย เพราะว่าง่วงนอนแล้วก็เลยแต่ว่าอยากเอามาให้พวกเพื่อนๆรู้กันว่าใช้อะไรอยู่ ดีครับดีมากเพราะว่ามันจะมีมอยเจอไรเซอร์ด้วยบำรุงช่วงกลางคืน ตัวนี้ผมจะใช้ช่วงคืนฝาสีชมพูอ่อนๆนะคะไม่แพงครับไม่เกิน50 บาท ถ้าซื้อตามห้างหรือว่ายังไงผมไม่ทราบแต่ผมซื้ออยู่ประมาณ50 55 บาท จะไม่เกินนี้ แต่ว่าซื้อมาอันนี้น่าจะใช้เป็นกระปุกที่6แล้วนะใช้มาหลายเดือนแล้วใช้ดีครับใช้ดีใช้ทาช่วงกลางคืนจะดีมากผิวจะนุ่ม แล้วก็มา ที่หน้าบ้าง ที่หน้ามีหลายตัวนะครับ เริ่มจากโฟมล้างหน้าก่อนละกันเป็น เนเวเมนนะครับ เป็นสูตรสำหรับผิวมันมากเป็นสิวง่าย เป็นตัวนี้เป็นโคนโฟมครับ มีลักษณะเนื้อสีดำกลิ่นไม่หอมมาก น่าจะผสมน้ำหอมอยู่แต่ไม่แพ้ คนที่ไม่ถ้าแพ้น้ำหอมแต่ตัวนี้ผมยอมรับเลยว่าใช้ดีมากนะครับ จะช่วยเครื่องลดปัญหาสิวแล้วก็ สำหรับ คนที่มีสิวอักเสบอย่างหลังเนี่ยเป็นสิวอักเสบบ่อย แล้วก็ช่วยควบคุมความมันด้วย วิธีใช้ง่ายๆครับ บีบตัวโฟมลงบนฝ่ามือแล้วก็ถูเล็กน้อยเหมือนเราทาครีมครับแล้วก็วนใช้คำนึงถึงใช้นิ้วกลางกับนิ้วนี้ถูนะครับ มันจะได้ไม่ต้องแรงมาก ถูใบหน้าทั้งใบหน้าเนี่ยสัก1 นาทีนับ1ในใจ1 ถึง 60แล้วก็ค่อยล้างออกจะดีมากเลยครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้มาให้ดูอีกตัวหนึ่ง เป็น <coughs> Nivea Men เซรั่มบำรุงผิวขาวตัวนี้เป็นเซรั่มใช้แทนครีม แล้วก็มีสารป้องกันแสงแดด SPF 30 แต่ไม่มี PA บวกบวก ใช้ดีครับ ช่วยสำหรับคนที่ผิวคล้ำเสียมาก นะครับ แล้วก็ สะสมลึกเลย แล้วก็เหมาะกับสำหรับคนที่ผิวไวต่อแดด ตัวนี้จะใช้ดี ตัวนี้ผมซื้อเป็นขนาดทดลองมาครับ เป็นซองคือหมดไป3ซองแล้ว เพราะว่าผมซื้อมาเป็นกล่องกล่องนึงน่าจะบรรจุอยู่12ซองมั้งครับ ราคาไม่เท่าไหร่ ถ้าซื้อตอนนี้ก็12บาทจาก15บาท ใช้ดีครับ ไม่เป็นสิวขึ้น ช่วงนี้ก็คือหน้าก็โอเคเลย ไม่สิวไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไม่แพ้ง่ายนะครับ แล้วก็มาที่ตัว BB มีอยู่ทั้งหมด3ตัวด้วยกัน นะครับ มีตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้กับตัวเล็กเนี่ยเป็นน่าจะเป็นของแถม นะครับ เป็นของแถม ตัวนี้ ไม่อุดตันรูขุมขนทั้งคู่ครับ เบาบางใช้ง่าย แต่ว่าตัวนี้รู้สึกจะเป็น SPF 30 PA บวกบวก2บวกเท่านั้น แล้วก็อันนี้ก็เป็น SPF 45 PA 3บวก ตัวนี้ใช้สำหรับวันไหนที่รู้สึกว่า เอ้ย แดดจัด ฉันจะต้องเดินกลางแดด ก็ใช้ตัวนี้ บ้างเป็นบางวัน แล้วก็ตัวนี้บ้างเป็นบางวันเหมือนกัน เพราะว่าหน้าหลังมันจะไม่ค่อยใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้เท่าไหร่ ไว้อย่างรู้สึกวันนี้อยากจะหน้าตาดีก็ใช้นิดนึง ทาบางๆ แล้วก็ตบด้วยแป้งเบาๆ แต่ตัวนี้เป็นพร BB มันก็เป็นรองพื้นนะครับ น่าจะผสมรองพื้น มีสารป้องกันแสงแดด SPF 30 PA 2บวก สีไลท์ก็คือน่าจะเป็นสี คือแต่ใช้แล้วหนักหน้าครับ อุดตันรูขุมขนไม่แนะนำให้ ใช้สำหรับคนที่มีรูขุมขนกว้าง แล้วก็เป็นสิวง่าย ตัวนี้จะไม่เหมาะ นะครับ เพราะว่ามันจะหนักมาก แล้วก็สำหรับ ครีมบำรุงมือ หลังใช้ของนี่ครับ เป็นปิโตรเลียมเจล ของTesco Extra Cream ตัวนี้ใช้ดีครับ คุณภาพพอกันกับวัสลีนแหละ ไม่ต่างกันมาก ใช้ทาปากทาข้อศอกได้สบายมากเลย แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทาริมฝีปากก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ยี่ห้อ 3 ตัวด้วยกัน ตัวนี้เป็นCK C Care มีสารวิตามินซีช่วยบำรุงริมฝีปากไม่ให้ดำแล้วก็คล้ำไปกว่าเดิม แต่ไม่มีป้องกันแสงแดดแต่ใช้ดีครับ เหมาะสำหรับคนที่ผิวริมฝีปากแห้งกร้าน แล้วก็ ไม่มีความชุ่มชื้นจะเหมาะมาก แล้วก็มีนีเวีย2ตัว ครับ เป็นตัวนี้รู้สึกอะไรไม่รู้แหละ มัน อ่านไม่ออกแล้ว แต่ใช้ดีครับ เป็นสีเขียวลายดอกนี่อย่างนี้ ใช้ดีมาก ดีมากมาก แล้วก็ตัวนี้เป็นนีเวีย Milk Honey นีเวีย Honey ตัวนี้ก็ใช้ดีครับ ตัวนี้ใช้หมดแล้ว จะทิ้งแล้วล่ะ แต่ว่าใช้ดีครับหลอดหนึ่ง ราคาไม่แพงมาก หาซื้อได้ตามท้องตลาด แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็น น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ ตัวนี้ใช้ดีครับ ช่วยล้างคอนแทคเลนส์ได้สะอาด แล้วก็คราบโปรตีนที่เกาะติดกับคอนแทคเลนส์เนี่ยจะล้างเอี่ยมมาก คือเขาโฆษณาว่ามันสามารถหยอดตาได้แต่ก็ไม่เคยสักที เพราะไม่กล้า เพราะส่วนใหญ่คือน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์เราก็จะล้างคอนแทคเลนส์อย่างเดียวจริงๆ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะไม่ได้ใส่ เพราะช่วงนี้ไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองสักเท่าไหร่นะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ง่ายครับ ที่แนะนำก็มันเป็นราคาที่สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดไม่แพงเกินไปก็คือผลิตภัณฑ์นีเวียเนี่ยขอแนะนำเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ราคาควักจ่ายได้ไม่แพงแล้วก็คุ้ม สำหรับผมมองว่าคุ้มนะครับไม่ได้โฆษณาอะไรแต่ว่าคือคุ้มเพราะว่า หลายๆอย่างเห็นผลได้ชัดเจนแล้วก็ไม่ บิดเบือนจากคำโฆษณามากเท่าไหร่ แต่ก็คืออยู่ที่เราอะครับ ต้องดูแลจากภายในสู่ภายนอกก็จะดีกว่า แล้วก็มีพวกนี้เป็นองค์ประกอบหลักช่วยปกป้องจากภายนอกเข้าสู่ภายใน ก็วันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่มีทุนทรัพย์น้อยแต่อยากจะดูแลตัวเองก็แนะนำผลิตภัณฑ์พวกนี้ครับ ราคาไม่แพง หาซื้อได้ตามห้างสินค้าทั่วไปแล้วก็ตามร้านสะดวกซื้อสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย และขอให้ทุกคน บริโภคสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารทาง Facebook คลิปวิดีโออะไรก็ขอให้เสพข่าวอย่างมี สติไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่คิด เขาเรียกว่านะ ทุกคนให้ฟังหูไว้หูแล้วทุกคนก็จะไม่เครียดกับข่าวที่ได้เสพนะครับ ทุกคนรัก เพราะว่าทุกสิ่งอย่างที่ทุกคนออกมาพูด ไม่มีใครพูดถึงตัวเองในด้านเลวร้าย ทุกคนพูดว่าตัวเองดีหมดนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ขอให้ทุกคนรักกันนะครับ เราเป็นคนไทยเหมือนกันเกิดแผ่นดินเดียวกัน ขอให้รักกันมากๆ ไม่มีใครรักเราเราก็ไม่รู้จะไปรักใครแล้ว สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ